นี่เราอยู่ที่วัดป่าอาจารย์มั่นอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีงานนะครับ
กรุณาถอดรองเท้า จะบอกให้ เราจะมีไอ้เก้าอี้เนี่ยสามตัวแล้วมีถุงให้ และจะติดป้ายว่าถอดรองเท้าแล้วก็ใส่ถุงหิ้วไปวางที่ตัวเองนั่ง จะจบ
เขาจะมีงานวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงตานงครับ ช่วยนำทีม มายกโต๊ะ นะครับตอนนี้กำลังจัดสถานที่กำลังรออยู่ เตียง ยังไม่ได้ยกขาขึ้น ช่วยนำลูกทีมมาช่วย ด้วยนะครับ หลวงตานงได้ยินแล้ว นิมนต์เชิญที่ลานธรรมด้วยนะครับ